แสนส่วนล้าน หลายร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โป๊ะหยุดเวลาได้ครับ จึงจะรอดผ่านตรงนี้ได้ ถ้าหยุดเวลาถ้าใช้ซีโร่ พร้อมๆกับอากาลิโกไม่ได้ ไม่มีทางผ่านจุดนี้ได้เลย แน่นอนสิ่งนี้ลุงกำลังพูดว่า รู้เรื่องแล้วเรื่องจิตต้องบริสุทธิ์อย่างเดียวจึงจะผ่านจุดนี้ไปได้แปลว่า เลยวัฏฏะแล้ว เหนือโลกแล้วครับภาวะนี้ ลองจำจำมาไว้เขียนไว้ข้างฝาหน่อยก็ดีครับท่าน เผื่อว่ามันเป็นกุศล ใน ในบ้านช่องของหัดที่ท่านอยู่เอาไว้ นะคำพูดของลุงตรงนี้ ก็ไม่เสียหายอะไรไม่ใช่หรือไปจดจำคาถาอาคมอะไรต่างๆเยอะแปะฝาผ่านไป มันมีเยอะแยะแล้ว <coughs> ใช่ป่ะ ลองเขียนคำพูดของลุงเอาไว้แปะฝาบ้านดูสิครับประตูเข้าประตูออกลองสิ เผื่อว่ามันจะมีอะไรต่างๆดีๆนะในชีวิตของตัวเองและชีวิตครอบครัวในชีวิตการทำมาหากินลองดูซิ โอเคไหมถ้าหากว่าพูดจาผ่านวิทยาศาสตร์เมื่อกี้เนี่ยครับเมื่อกี้พูดจาผ่านพุทธศาสตร์นะฮะรูปกับนามแยกปุ๊บนั่นนะครับประตูพระนิพพานไปตรงนั้น โอเคไหม นะแล้วก็ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือแยกกันระหว่างโปรตอนกับนิวตรอนจากกันครับนี่นะฮะตรงกันนี่คือประตูพระนิพพาน ก็คือ พี โอ ดี จี นั่นแหละครับ พลังงานบริสุทธิ์คือตรงอันเดียวกันเป๊ะเชี่ยวโชชะ ลุงพูดแล้วไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอนครับส่วนท่านจะตามได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเด้อสิบอกให้ขึ้นอยู่ตุ่มน้ำของท่านจะบรรจุเท่าใด โอเคไหม ขึ้นอยู่กับอ่างเก็บน้ำของตัวท่านจะบรรจุปริมาตรของน้ำที่ลุงกำลังพูดนี้ มากเท่าใด พอเข้าใจไหมครับ ภาษาเปรียบเทียบให้ พินิจพิจารณาตามนะครับทั้งหมด อย่าเชื่อลุงหงอกนะครับ เอาสองหารภาษาลุงเสมอนะครับถ้าเจอครึ่งทางนะครับแล้วมันจะไป ด้วยกันมาด้วยกันเลือด สุพรรณของเรานี่เอ่ย ย้ำเป็นครั้งที่ร้อยห้า เซซว่าท่านประกอบอาชีพอะไรอยู่เวลานี้ เอาเลี้ยงปลา ที่มันผ่านมาโห ปลาตายเยอะแยะเหลือเกิน ต่อไปนี้คอยดู นะเปลี่ยนล้างกระชังให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งล็อตใหม่เลย นะฟังภาษาลุงไปก็แล้วกันนะถ้าเลี้ยงปลา ปลาชุดใหม่เข้าไปเนี่ยเอ้ยลุงพูดอย่างนี้นะวันนั้นณวันที่สิบเก้าที่ว่าเนี่ย นั่นนะ มาแล้วก็ไปปล่อยปลาในกระชัง ปล่อยปลาในสระว่าไปนะครับ เลี้ยงหมูเหมือนกัน เลี้ยงหมาเหมือนกันเลี้ยงควายเหมือนกันเลี้ยงช้างเหมือนกัน เลี้ยงม้าเหมือนกัน นะ ไม่รู้เลี้ยงสัตว์สัตว์เลี้ยง เหมือนกัน คอยดูว่า มันจะดีขึ้นดีขึ้นหรือไม่ที่ผ่านมามันต่อสู้กันหนักครับต่อสู้กันหนักเหลือเกินอยู่ได้ก็อยู่ไป เหมือนกับไวรัสโคโรนาต่อสู้กันหนักไปเลย นะครับเชื่อว่าไวรัสโคโรนาน่าจะหยุดครับน่าจะนะน่าจะน่าจะน่าจะหยุด นะไม่คืบคลานต่อไปแล้วโดยผู้ยิ่งแผ่นดินสยามเรานะครับ ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าแผ่นดินสยามนี่เป็นแผ่นดินที่พระพุทธ พระเจ้าตากสินมหาราชได้มอบเป็นพุทธบูชา ฝากไว้หน่อยครับท่าน นะท่านต่างชาติต่างแดนต่างดิน นะมากินมานอนมาอยู่มาอุจจาระมาปัสสาวะ ใส่แผ่นดินสยามให้นึกถึงหน่อยนะครับว่า พระเจ้า ตากสินมหาราช กู้บ้านกู้เมืองในลักษณะบ้านเมืองยุคสมัยนั้นแตกราบพนาศูนย์เละตุ้มเป๊ะ ด้วยความสามารถด้วยความ ที่มีศักยภาพส่วนตัวมากเป็นผู้นำที่เลิศประเสริฐมากเหลือเกินนะครับจึงก่อกู้แผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกไทยหลานไทยมาถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นจึง พระองค์ก็มอบให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินพุทธบูชางั้นกลุ่มสาธุ จะแม่นๆนะสวดทุกคืนครับผม พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และถ้าเป็นไปได้ ตามด้วยภาษาของลุงจำได้จำเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับจำได้จำเลยถ้าใครแน่จำหนเดียวได้อย่างนี้เลยนะครับ ลุงก็หนเดียวเหมือนกัน จำได้หมดตั้งแต่วินาทีนั้นที่เกิดขึ้นในตัว พร้อมยัง นะโมสามจบก่อน ในใจ แล้วก็ตามด้วย สัมมาอรหังอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังอาราธนานัง